สองตัวแบบ หล่นๆยัดเข่าบ่เนาะ อืม มาค่ะตำสตอกุ้งสดค่ะพี่น้อง ตัวบักง่ายหนึ่งกุ้งก็ได้กุ้งสดแบบสตอกรอบๆ อืม ไม่ได้กินดม อืม แบบอืมสตอได้บ้างเป็นบักไงนะคะ เบิ่งมุมกล่องซอยกันในเด้อต่างกล่องเอาเองหมดเนี่ย อีหลีเด้อ อืม กรอบฮะ ตำสตอกุ้งสด ใส่น้ำปูเหมือนเดิม สองตัวแบบ หล่นๆตัวใหญ่ๆ กุ้งใสๆเด้งๆค่ะกรอบๆปาด ตัวใหญ่แล้ว ยัดเข่าบ่เนาะ อืม อืม มะระขี้นก อืม คือเก่า ขมคือเก่า ขมไม่มีเปลี่ยนแปลง ราดลงไป มาสาใจจุ่มเอาจุ่มหมด อืม น้ำดำๆข้นๆแบบนี้นะคะใช้น้ำปูของน่านนะคะของตำนี่แหละ สตอประกอบเนี่ยสตอของแมคโคร อืม อืม มะเขือเทศราชินี อืม กรอบครับ อ้าวว่าลืมหยัง ลืมแคบหมู ลืมเพิ่นตลอดเลย แคบหมูติดมัน อืมโอ้ยเจ็บ อืม เข้ากันครับ สตอเม็ดบักใหญ่หนึ่งค่ะนี่เม็ดนี้แห้งใหญ่ อืม ผ้าม่านติดแล้วเมื่อวานก็งามๆค่ะ เดี๋ยวมารีวิว รีวิวติดผ้าม่าน ให้เบิ่ง ตัวใสๆเหลืองๆ ตำเครื่องโล มื้อนี้บ่ตำหลาย สตอ ไม่ยังไงเม็ดเป่งๆ อืม อืม สตอสดๆกรอบๆค่ะ เป็นตาข้าวปุ้นมายั่วใส่เนาะพี่น้อง แบบ น้ำข้นๆนะพี่เนาะ สายเดียวสักวันช่วงนี้ อืม เหมือนวันศุกร์เนาะศุกร์ไวๆไหม ลูกเพิ่งไปโรงเรียน เหมือนเวลามันเพิ่งผ่านไปแค่สามวันเองแต่ว่าครบห้าวันแล้ว ของวันยังถามเสมอได้ว่า เมื่อไหร่มันจะได้หยุดยาว ติ๊กหน่อยๆ หืม มึงสตอ สองร้อยกรัม ช่วงนี้มัน ราคากับบ่ได้แรงแฮง เพราะว่า ถ้าราคาแรงแต่ก่อนน่ะบ่กล้าซื้อกินมันแพงแฮง บางอย่าง มันก็ แพงก็บ่ซื้อเดะ อืม อืม ตัวสุดท้าย เบิ่งนะ คนๆได้ไหม น้ำแบบคนๆ ใส่น้ำปูแค่ปลายช้อน แล้วก็ใส่ปลาร้าของตั้มมี่ลงไปด้วย น้ำปูของตั้มเป็นกระปุกค่ะ เป็นกระปุก ไม่ผสมแป้งเป็นของทางน่านนะคะ กินได้ดน กระปุกนึงเนี่ย กินได้ประมาณ ถ้ากินตำซุมื้อ สองเดือน สองสามเดือน สองเดือน ของตั้มกินซุมื้อก็เดือนสองเดือน แต่ว่าถ้าต้นดนเทื่อตำอ่ะ มันก็ได้ดนอยู่ค่ะ ไม่เสียง่ายนะคะ เพราะว่าทำสุกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เอา ใครอยากได้น้ำปู หรือว่าจะเป็นแคบหมูกระเทียมโทนขนมจีนนะคะ หรือว่าจะเป็นทะเลดองปูไข่ดอง สั่งซื้อทักแชทแอดไลน์ได้นะคะพี่น้องคะ ไปละค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า